The Hunt Shop บริการรับเติมเกมราคาถูก เติมถูกกว่าเติมเองต้องที่ The Hunt Shop มีเกมให้ท่านเลือกเติมมากมายทั้ง Genshin Impact Ragnarok Origin Honkai Star Rail และ อาร์ โอ วี Free Fire ก็มีให้ท่านเติมเพียงท่านแคปรูปไปสอบถามได้ที่ร้าน The Hunt Shop เติมได้เติมดีได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ The Hunt Shop นะครับ อัตราการก่ออาชญากรรมก็พุ่งขึ้นและเหตุการณ์นั้นยังคงหาสาเหตุไม่ได้ เอเลนาผู้คอยสอดส่องความปลอดภัยในโลกปีศาจก็ถูกจับตัวไปแบบนี้ข้าคงต้องออกโรงเองซะแล้ว หรือว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงของเหตุการณ์ Android เอเลนาคือ การกำจัดเอเลนาตัวจริง ถนนช้อปปิ้งเอาละครับผมป่ะ let's go นะครับต่อจากเดิมนะครับผม ด่านนี้นะครับอย่าลืมนะว่าเราจะต้องไปเก็บในส่วนของของที่ค้างเอาไว้ด้วยนะครับผม นี่คือ วันนี้เหนื่อยมากเลย ไม่คิดเลยว่าจะต้องรอรถเมล์เป็นชั่วโมงแบบนี้นะ บอกเขาหน่อยว่าเมื่อไหร่รถเมล์เบอร์สามสามหนึ่งเก้าจะมา รถเมล์เบอร์สามสามหนึ่งเก้าล่าช้าจากการปิดเส้นทางนะจะมาถึงในอีกเก้าสิบเอ็ดนาทีชั่วโมงครึ่งโหลรถเมล์ชอบมาช้าเลยเลยใช่รถเมล์ชอบมาช้านะครับแต่ว่าก็ไม่ช้าเท่าหัวใจของเธอ <laughs> อะไรของกูเนี่ย
貴様としてやろうか。
ถึงรถจะช้าแต่ว่าพี่ไม่ช้านะครับผมเรียกปุ๊บมาปั๊บแต่
我の剣の一部。
<laughs> แม่งเอ้ย เย้
おや、この程度か。
ตรงนี้น่าจะเป็นทางไปต่อนะครับข้างล่างเป็นไงอ๋อข้างล่างตันโอเค ป่ะ ภัตตาคารแห่งหนึ่งจ้าแวะมากินเยอะๆนะ นี่นี่นี่ โอ้ยเอาขยะมาให้ข้าทำไมเนี่ยฮะ เออเออขอขอโทษนะ ภัตตาคารแห่งหนึ่งชื่อร้านมันช่างแบบ <laughs> ถ้าขายไม่ดีก็ปรับปรุงสูตรซะสิมาก่อกวนความน่ารำคาญภัตตาคารแห่งหนึ่งจ้าแวะมาเยอะๆนะ โอเคสวัสดีข้ามาจากภัตตาคารแห่งหนึ่งในคอมมูทาวเวอร์แวะมากันเยอะๆนะ ใบปลิวภัตตาคารคอมมูคอมพิวเตอร์ทาวน์เหรอนี่เจ้ามาจากที่ไกลขนาดนี้เพื่อมาแจกใบปลิวด้วยนะก็ไม่มีทางเลือกนี่นะถ้าไม่ทำแบบนี้แล้วก็ร้านของข้าจะต้องปิดตัวลงอีกไม่ช้าแน่ๆเลย ข้ายังมีใบปลิวที่ต้องแจกอีกเป็นภูเขาเลยอ่ะท่านช่วยข้าแจกใบปลิวโปรโมทหน่อยได้ไหมล่ะข้าจะมอบค่าตอบแทนให้แน่นอนอ่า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 ช่วยช่วยช่วย ข้าจะช่วยแป๊บนึงก็ได้มาจะจะจริงเหรอ ขอบคุณมากนะครับ มา อืมช่วยแจกใบปลิวให้พวกเผ่าปีศาจที่เดินผ่านไปผ่านมาทีนะสิ่งที่ควรรู้เล็กน้อยก็คือพวกเผ่าปีศาจร่างยักษ์ตรงนั้นน่ะมักจะสั่งอาหารสำหรับสองคนเสมอช่วยดันยอดให้ดีมากเลยแต่ถ้าเจ้าพวกอันธพาลตรงนั้นน่ะแค่เข้าไปใกล้มันก็โมโหใส่ละระวังด้วยล่ะเป้าหมายของวันนี้ก็คือมีลูกค้าเพิ่มยี่สิบคนงั้นก็ฝากด้วยนะ ได้ ร่างใหญ่จะได้แต้มคูณสองนะครับ เริ่มโปรโมท อืมปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย คุณพี่ เออคุณพี่อย่าลืม อย่าลืมอย่าลืมไปภัตตาคารนะครับ อะไรของมึงวะเยอะไปหมดเลยไป อย่าลืมไปภัตตาคารเอ้ยเอ้ย เคเดนอย่าลืมไปนะ <laughs> อย่าลืมไปภัตตาคารนะเคเดนเออนั่นแหละไปกินเยอะๆเออเราจะได้ยอดนะครับผมอืออือ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอเค <laughs> สี่ท่านบ่ายสองวันอังคารได้เลยแล้วเจอกันขอบคุณนะ นี่เป็นการโทรจองในรอบอาทิตย์ที่อ่ารอบอาทิตย์มาเลยนะเนี่ยขอบคุณนะทั้งหมดเป็นเพราะการโปรโมทที่ยอดเยี่ยมของท่านเลยเอ้า แวะมาเยี่ยมร้านอาหารของข้าสักครั้งนะข้าจะต้อนรับท่านเป็นพิเศษเลยตั้งตารอได้เลยแคนเทอร์เบอรี่พาสต้าของเรานะอร่อยสุดยอดอ๋อ มึงนี่เองเหรอเออข้าจะตั้งตารอแล้วกัน โอ้เมื่อกี้กูให้เคเดน <laughs> งั้นก็ขอตัวก่อนนะ ไม่แปลกใจที่หมออีกาไป ภัตตาคาร ไอ้นี่นะครับ <laughs> โอเคทางไปต่อคือข้างล่าง จะกระดกลิ้นทำไมฮัลโหล โอเคครับผม มีอะไรไหมตรงนี้ไม่มีเป็นทางตะละลันซะด้วย รออะไรรอแฟนอ๋อไม่ใช่ สูตรอ๋อนี่คือสูตรโอเคสูตรว้าว
平凡すぎる。ひざまずけ。我の手の内。ひざまずけ。
ไม่โดนตัวหลังได้ยังไงวะ เล็บมันไม่ยาวหรอวะ ลิลิตตัดเล็บเหรอ เฮ้ยตรงนี้มีทางลับนะครับทุกคนนะทางลับไปไหน
おや、この程度か。
ทางลับไปย้อนไปในส่วนของด่านก่อนหน้านี้ที่เราเก็บของไม่ครบนะครับผมไป เพราะฉะนั้นแล้วก็ไปกันเลย
平凡すぎる。
เฮ้ยโอ้โหมันขัด skill
してやろうか。してやろうか。ひざまずけ。我の手の内だ。
โอเคครับผม อย่าลืมนะครับเจอถุงเจออะไรเนี่ยพยายามอ่าตีตีมันให้แตกนะครับผม
おや、この程度か。
อ่าโอเค โอเคครับผมไป ตรงนี้นะครับมันจะย้อนกลับไปในส่วนของด่านที่แล้วเนาะที่เราเก็บของไม่ครบนะครับ อ่าแล้วเราก็จะเก็บของครบแล้วนะครับตอนนี้
平凡すぎる。我の手の内だ。我の手の内だ。おや、この程度か。
ก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ puzzle นิดนึงนะ คือเราต้องเอาหนูระเบิดเนี่ย ไประเบิดไอหินข้างบนนี้นะครับ โดยการอ่าเราต้อง ทำให้สายฟ้ามันเชื่อมกันด้วยนะ ประมาณอย่างนี้ นะครับผม ให้สายฟ้าเชื่อมสองข้างนะครับ ไอ้ตรงกลางนี้จะเปิดนะ แล้วก็เข็นไปซ้ายขวานะครับ และเอาหนูระเบิด โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เก็บของ ได้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ อ่ะ เพียงเท่านี้ของก็ครบแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกดออกได้เลยนะ ตรงนี้นะครับ มันจะมีสองทางให้เราไปนะ ก็คืออุโมงค์กับถนนนะ ถ้าถนนเราก็ต้องวิ่งตั้งแต่นี่เจอเว็บมอนสองเว็บนะครับ แต่ถ้าเกิดอุโมงค์จะเจอมอนแค่เว็บเดียวนะครับ แต่แล้วแต่ท่านนะว่าจะไปทางไหนผมไปอุโมงค์แล้วกันนะครับ กดตรงนี้ อ่า แล้วก็กดเข้าเลย
平凡すぎる。我の手の内だ。我の手の内だ。おや、この程度か。
โอเคครับผมกลับมาแล้ว โอเค ตรงนี้เราก็เดินต่ออุ้ยเจอมอนอีกกลุ่ม
平凡すぎる。我の手の内だ。我の手の内だ。
ひざまずけ。
โอเคครับผมตรงนี้ไม่มีอะไร
おや、この程度か。
ข้ารอแฟน เย็นนี้กินอะไรดีอ่ะฮะ เราจะมีการตรวจสอบวัดแอลกอฮอล์สักครู่กรุณาให้ความร่วมมือด้วยนะ ข้าอาจจะไปทางอื่นนะเนี่ยโธ่เอ้ยรีบตายอยู่แล้ว <laughs> ตำรวจตรงไหนมีตรงนั้นคือรถติดนะครับผมบอกเลย ถ้าตรงไหนไม่มีตำรวจอะตรงนั้นไม่มีรถติดเคยสังเกตไหม ลุงก็บอกแล้วให้เป่าฟู่ไว้แรงกว่านี้ไง อู้ <laughs> เออล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยหน้าแดงขนาดนี้เออไม่แค่แก้วเดียวข้าดื่มชาบาเล่แค่แก้วเดียว โอ้โคตรเหมือนเสียง <laughs> คนเมา โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้ข้ายุ่งอยู่นะไว้คุยกันใหม่ ใครจะไปอยากคุยนะปะ
平凡我の手の内だ。ひざまずけ。我の手の内だ。
โอเคทางข้างล่างไม่มีอะไร
おや、この程度か。
ตรงนี้เดินสำรวจนิดนึงนะครับเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วของมันอยู่ไหนบ้าง ทางล่างน่าจะเป็นทางไปต่อนะ ตรงนี้คือ อะไรอะ ท่าทางจะมีขโมยเข้าร้านมณีนะ อะไรเนี่ยมีเรื่องอะไรกันอะ เทคนิคแบบนี้มองภายนอกเหมือนหัวขโมยทั่วไปแต่มันไม่ธรรมดาจริงหรือว่าจะเป็นลูซี่อ่ะ คงจะต้องแจ้งเตือนให้ธนาคารที่โลกปีศาจเพื่อยกระดับความปลอดภัยแล้วมั้ง อัญมณีมูลค่า แปดพัน ล้านดอลลาร์โลกปีศาจถูกขโมยไปจนเกลี้ยงเลยร้านนี้สิเนาะ <laughs> ลูซี่เอาแล้ว ลูซี่โดนลูซี่เล่นแล้วนะครับตรงนี้มีทางเข้านะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นเราเข้าไปก่อนนะตรงนี้ ขึ้นไป เก็บของนะครับแล้วก็เดินขึ้นตรงนี้ โดดดึง ย่า โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ อือฮึตรงนี้มีอะไรไหมครับไม่มีนะครับโอเค เฮ้ยเกมโมรี่ กรมตำรวจแห่งโลกปีศาจ ต้องออกมาขอโทษที่บอกว่า Android ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์จงขอโทษมาซะจงขอโทษ ตำรวจสายสืบโอดิวผู้เหยียดชนชั้นมีสิทธิ์คัดค้านเสรีภาพของ Android ต้องถูกไล่ออก ไล่ออกไป จงไล่ออกไป การประท้วงที่ไม่ได้แจ้งตัวเรื่องหน้านี่ถือว่าผิดกฎหมายนะ จงยุติเดี๋ยวนี้ โอดิวไม่ควรจะต้องพูดอะไรสักหน่อยเหรอมัวยืนเซ่ออยู่ทำไม ไอ้เจ้านั่นมัน เอ็ม เค ทู เจ้า พอข้าอยู่ตรงที่สูงระดับเนี้ยท่านคงเห็นได้ชัดสินะ ท่านไม่เคยใส่ใจสักนิดเลยตอนที่ข้าคอยรับใช้ท่านราวกับเครื่องตอบรับอัตโนมัติ ถ้าเจ้ากำลังทำแบบนี้เพราะรู้สึกตัวว่าเพราะรู้สึกส่วนตัวต่อข้าแล้วก็เชอะ คิดว่าข้ามีตะกอนกับเผ่าพันธุ์อินเพรียวัตถุที่น่ารำคาญแบบท่านน่ะเหรอฮะ แค่แค่ฝันถึงโลกปีศาจที่ไร้ความเกลียดชังและการแบ่งแยกเท่านั้น ทุกคนตะโกนพร้อมกัน จงไล่ตำรวจสายสืบออดิวออกไปซะออกจากกรมตำรวจแห่งโลกปีศาจและจงขอโทษ อืม เคมโมลี่เงียบกริบ <laughs> เออฮะตรงนี้มีอะไรไหมครับ มีสองเหรียญนั่นเองแล้วก็ทางไปต่อนะครับข้างล่างมีอะไรไหมอ๋อข้างล่างตันโอเค
平凡すぎる。ひざまずけ。我の手の内だ。
อืม อื
我の手の内だ。
ม <laughs> ตัวฮิวตัวดีเลย ข้างล่างนะครับผมข้างบนมีอะไรไหมไม่มี
おや、この程度か。
สายเรียกเข้าจากวิกกี้ มีอะไรฮัลโหล ท่านราชินีนี่วิกกี้เอง ถ้าคิดว่าราชินีจะต้องการเอลิน่าก็เลยแอบพากลับบ้านแล้วล่ะ พากลับบ้านเหรอเจ้าพาเอลิน่ากลับบ้านมาเหรอ ใช่ก็วิกกี้เป็นเลขาที่คอยรับใช้ราชินีนี่นา ข้าจะส่งตำแหน่งให้ท่านก็มาเจอเอลิน่าได้เลย พูดอะไรของเจ้าอ่ะเจ้าจะพาเอลิน่าไปที่ไหนเอ้า เอ้าฮัลโหลฮัลโหล วางสายไปซะละ วิกกี้กำลังทำอะไรอยู่กันแน่เนี่ย ใช่มึงกำลังทำอะไรอยู่ สองเหรียญโอเคไปด่านหน้าเจอกัน